สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว
เออก็ วันสงกรานต์นะวันคลิปนี้มาพูดกัน
วันสงกรานต์เนี่ย
ประวัติ
กูได้ข่าวว่าเขาเรียกว่าวันจับนมแห่งชาติเลยนะเว้ย
ใช่อะ
เออดีวะ ไม่ใช่ถามโจ๊กเกอร์ดิ
เฮ้ย
โจ๊กเกอร์เที่ยวสงกรานต์น้องเปล่า ตอบมาดิ
เราเที่ยวสงกรานต์เปล่า
ไม่ โอ้โจ๊กเกอร์พลาดละ
ใช่ ก็ไม่ เฮ้ยกูจำได้มันมีข่าวไอ้คลิปอะไรสีลม
โอ้
ไปดู
คลิปสีลมเนี่ย กูมีลิงก์ใครอยากได้หลังไมค์มา สีลมเมื่อ2
ก็
ปีที่แล้วปะวะ 2-3 ปีที่แล้วอ่ะ คือแม่ง
บรรยากาศ
ไปเต้นบนรถใช่ปะมีสกอย2 คน3 คนน่ะไปเต้นบนรถแล้วก็บอกถอดเลยถอดเลย
เจ๋งๆอ่ะ
สงกรานต์เนี่ยมันเป็นประเพณีอะไรวะมึงรู้ประวัติปะ
ก็เท่าที่กูรู้ก็คือ มันเป็นปีใหม่ไทย
อืม
เขาก็จะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ขอพร
คือเป็นเหมือนวันตรุษจีนอ่ะคือมึงอยู่กับครอบครัวใช่ปะ
ใช่ประมาณนั้นอ่ะมีวันครอบครัวด้วยในวันสงกรานต์ 3 วันมีหนึ่งวันที่เป็นวันครอบครัว
เออ อยู่กับครอบครัวใช่ไหม
อืมเล่นน้ำมันก็เหมือนเป็น
เล่นน้ำเพื่ออะไรปะแป้งนี่เพื่ออะไรวะ
นิดๆหน่อยๆรู้สึก ไอ้กูไม่แน่ใจเขาต้องขนทรายเข้าวัดด้วยวะเดือนนั้นวันลอยกระทง
มึงถามดิไอเด็กเด็กไทยอ่ะตอบดิ
ด็อกเตอร์เขาขนทรายเข้าวัดเมื่อวันสงกรานต์
ขนทรายเข้าวัดเหรอ
คือเหมือนก็คือมันก็จะ เท่าที่กูถ้ากูไม่มั่วนะก็คือ
นี่ไงเดี๋ยวกูจะอ่านให้ฟังนี่
มีแบบมันมีพิธีที่วัดแล้ว
สงกรานต์เนี่ยกิจกรรมในวันสงกรานต์นำทรายเข้าวัดเออใช่ภาคเหนือ
ก็ไปเล่น วัด เออ นี่ไงมันเลยมีการเล่นน้ำกันเพราะว่าคนมาเจอกันใช่ไหมแล้วมันร้อนๆมันก็เลยแบบ
เออการรดน้ำผู้ใหญ่คือการไปอวยพรให้ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือครูบาอาจารย์ท่านผู้ใหญ่ มักจะนั่งลงแล้วผู้ที่รดจะเอาน้ำหอมไปรดมือท่านโอเครดน้ำผู้ใหญ่ ส่งน้ำพระ รดน้ำ น้ำที่ใช้น้ำหอมเจือด้วยน้ำธรรมดา คือเป็นการอวยพรปีใหม่นะเว้ยการฉีดน้ำใส่กันเนี่ย
แล้วแม่งก็เริ่ม intense ขึ้นเรื่อยๆ
การปะแป้งนี่ไม่มีหรอ
สมัยก่อน สมัยก่อนคงแค่แบบ อะไรอะ ใส่ขันแล้วก็นิดๆหน่อยๆนะ
เออคือเหมือนเป็นการแบบว่าสวัสดีปีใหม่นะเอาน้ำไปแดกอะไรประมาณเนี้ย เห็นไหมมันเป็นประเพณีที่สวยงามเฮีย
เอางี้ ได้เล่นบ้างไหมตอนเด็กๆเนี่ย
ตอนเด็กๆกูไม่รู้เรื่องกูเคยขึ้นรถกระบะอยู่ปีหนึ่งตอนกูเป็นเด็ก กลับมาแม่งเป็นไข้
โอ้มึงนี่แม่งล้าหลังมาก
เอา ฮะ
สมัยตอนเป็นเด็กนะ กูแม่งขึ้นรถกระบะโคตรบ่อยเออแต่ เหมือน
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ได้ยิน
ไม่ช็อต
กูก็อยากแชร์ โอเคต่อ สมัยกูเป็นเด็ก
เออ
เล่นเล่นอยู่กูอยู่ต่างจังหวัดไงเล่นอยู่บ้านกูแม่งกูก็มามันจะมีสองวิธีในการเล่นก็คือตั้งป้อม
ตั้งป้อมหน้าบ้านใช่ไหม
อัดเองเออ
เออตั้งป้อมหน้าบ้านอ่ะ
เดี๋ยวกลับขึ้นรถกระบะไปสาดกัน
เออกลับขึ้นรถกระบะ
ก็มันก็มีเรื่องแบบ เรื่องฮาๆเออมันก็จะมีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะ
เออ
แรกๆมันก็ขันสาดเป็นฉีดน้ำเป็นฉีดน้ำนี่ไม่ค่อย work เพราะว่ารถแม่งขับใช่ไหม
รถมันขับเร็วนะ
เออรถแม่งขับบางทีขับเร็วแม่งฉีดไปแม่งลมพัดหนีหมดไม่โดนเลยแต่
ส่วนใหญ่เขาจะ
แล้วก็เนี่ย
ส่วนใหญ่เวลาเขาเล่นเขาก็ขับรถเข้าไปในเมืองวะขับรถกระบะเข้าไปในเมืองแล้วก็จะมีรถหลายๆคันมาสาดใส่กันอ่ะ
ครับ รถแม่งก็จะติดนั่นนะ
เออ แล้วแบบถ้าเกิดอยากกวนตีนอ่ะ
แล้วก็
ก็เอาแป้งแบบใส่น้ำอย่างเงี้ยแล้วก็สาดใส่รถให้กระจกแม่งมัวเงี้ยโอ้โหโคตรชั่วเลย
เขาจะลงมาต่อยมึงอะดิแต่
เอากูขับกูอยู่บนรถดิเขาลงมากูก็ขับหนีดิ
เฮ้ยติดมึงไม่รู้ มึงเนี่ยไม่เคยเล่นรถแม่งติดแบบ ชั่วโมงนึงมึงยังออกจากถนนไม่ได้
ไม่คือติดไฟแดงไงพอมันติดไฟแดงปุ๊บกูอยู่ข้างหน้ากูก็สาดใส่แล้วกูก็ไปไง
อ่ะ เอ้ยเหี้ย
กูบอกว่าสงกรานต์มันก็จะมีจัดแต่ละที่ใช่ปะที่ดังๆแบบที่ข้าวสารเงี้ยดังๆ
ก็
ที่สีลม
กูไม่รู้อ่ะกูไม่ใช่เด็กเทพอ่ะ มึงเคยไปเล่นข้าวสารนะ
เอามึง โอ้กูไม่เคยเฮียคนแม่งเยอะเกินกูไม่ชอบ
มึงไม่อ่อนแอ
แต่กูรู้ว่าคนที่ไปส่วนใหญ่แม่งได้จับนมผู้หญิงตลอดอ่ะ เอาเฮ้ยน้องๆเห็นไหม แบบขอแบบแป้งหน่อยแล้วอุ้ยมือลื่นลงอะไรอย่างเงี้ยใช้เลย step นี้
อืม
รู้สึกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ไปแม่งก็ต้องรู้ว่าตัวเองจะโดนจับนมอ่ะ
กูว่ากันนะ
เออเฮียก็ยังไปใช่ไหมแสดงว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือรู้อยู่แล้วว่าจะโดนแต่ก็ยังไปอ่ะ มีสุภาษิตไหมครับ
โอ้แต่กูว่า มันก็มีคนคิดเหี้ยกับมึงน้อยอยู่
น้อยเฮียอะไรล่ะกูเห็นแม่งดังจะตายเนี่ย ดูดิตอนแม่งสีลมกี่ปีอะไอคลิปเด็ดอะคลิปเด็ดสีลมอะ
เฮ้ยเขาก็ไม่ได้ไปจับนะเว้ย
โอ้ย โอ้ยสัส ประเพณีแม่งอย่างดี
เฮ้ยเดี๋ยวงูเล่าต่อมันต้องมี
เออ
วิวัฒนาการไอ้เหี้ยกูถึงไหนแล้ววะขันศาสตร์ใช่ไหมมีปืนฉีดน้ำโง่ๆมีไอ้เหี้ยนี่เด็ดจริงไอ้ที่มันเป็นท่ออ่ะ ท่อแล้วก็ยิงอ่ะ
พอแป๊บ
ที่แม่งแรงๆอ่ะแต่เดี๋ยวนี้แม่งคนแบนมาแล้ว
พอแป๊บ
กูจำได้ว่ากู
ก็คือมันไม่มีขายแล้วเหรอวะเดี๋ยวนี้คือมันไม่มีคนใช้เลยเหรอ
เล่นอยู่ประมาณปี มันแรงเกินไงแล้วเขาตำรวจจับแล้วเว้ยให้มึงใช้
จริงเหรอ
เออ
กูรู้ว่าฉีดทีแม่งแบบโคตรปวดอะช้ำอะ ถ้ามึง
ตาม
ทำแป๊บมาดีๆอะ
เลย อ่า เออมันก็จะมีแบบโมเองไงทำเองไงสัตว์แบบ
เออโมเองอะเป็นแป๊บ ลูกเล็บอันเล็กๆอะ
แม่ง แรง
โอ้อันเล็กๆยิ่งแรงเฮียแรงอัดแม่งสูง
ๆแหละแม่งก็มีคือเท่าที่กูจำได้ไอ้ที่แป๊บนี่เล่นอยู่ประมาณ2 ปีแม่งก็โดนแบน
เออใช่เพราะมันมีคนตาบอดมั้งเพราะโดนยิงอะ ใช่ป่าวะโดนตาบอดหรืออะไรนี่แหละ
ใช่
โดนท่อแป๊บยิงตาบอดไอ้เหี้ยแม่งโคตรโหดอะ
อืม แล้วมีไอ้ครั้งหนึ่งที่กูเล่นแล้วแบบไอ้เหี้ยเกือบโดนเขาต่อยไอ้สัส คือแบบเพื่อนกูแม่งคิดไอเดียมาแบบ แม่งเอาถุงอะถุงพลาสติกที่ไม่ใช่หูหิ้วอะถุงพลาสติกแบบไม่มีหูอะ
เออถุงพลาสติกใสใส่ข้าวแกงอะ
ใสหนาๆหน่อย ก็เอายางมัดตูดถุงแล้วก็มัดกับข้อมือตัวเอง
ถุงพลาสติกใส่ข้าวแกงฮะ
เออเออแล้วก็มัดกับข้อมือตัวเองเสร็จแล้วมึงก็เอาน้ำใส่ถุงแล้วมึงก็เอามืออะปิดปากถุงแล้วมึงก็โยนออกไปโยนออกไปปุ๊บน้ำแม่งจะออกไปอย่างเดียวใช่ไหมเพราะถุงแม่งมัดกับข้อมืออยู่
เออ
ไอสัตว์แม่งก็เล่นไปเล่นแรกๆไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยเพราะมันแรงไงปุ๊บปุ๊บแล้วถุงแม่งไม่หลุดด้วยแต่ก็แม่งเรื่อยๆปุ๊บไอ้เหี้ยเล่นไปตั้งปักยางแม่งเปื่อย
เออ
แม่งหลุดไปทั้งถุงปึ้งไปโดนหัวเขา ไอ้สัตว์เกือบโดนต่อย แล้วก็มีไอ้พวกอะไรขันปลานี่ก็บ่อยไม่ใช่ว่าไง
ขันมันชอบหลุดมือไง
อืมแล้วก็มีวิวัฒนาการเกี่ยวกับเรื่องน้ำน้ำนี่แม่ง แรกๆแม่งก็ใช้น้ำธรรมดาเฮียหลังๆน้ำหมดไอ้สัส เออแถวบ้านกูมันจะมีเหมือนเป็นแม่น้ำอ่ะเขาแม่งก็สูบขึ้นมาเติมให้มึงแล้วน้ำมันโคตรเน่าอ่ะ
เออ มึงรู้ป่ะว่าร้านขายดีสุดในวันสงกรานต์นี่กูรู้เลยร้านเหล้าเนี่ย ผิดกฎหมายไอ้สัตว์แต่ขายโคตรดี
เฮ้ยเป็นร้าน น้ำแข็งไอ้สัสร้านน้ำแข็งจริง
อ๋อร้านน้ำแข็งเนี่ยผมไม่ได้ขายเหล้าผมขายน้ำแข็งทุย
ไม่มันเอาน้ำแข็งมาใส่ในน้ำ
เออแต่ว่าเหล้าอ่ะแม่งขายโคตรดีอ่ะวันนั้นอ่ะมึงรู้ป่ะว่าก่อนวันสงกรานต์ทุกครั้งแถวบ้านกูหรือว่าแถวในเมืองเงี้ยแบบกูไป
ต้องสูตรก่อน
เข้าเมืองเงี้ยคือแม่ง
เพราะมันไม่
ไอสไลย้วยแม่งจะบอกว่าโอ้โหนะครับสงกรานต์ผิดกฎหมายนะฮะมีขายเหล้าผิดกฎหมายจำคุกกี่เดือนโดนปรับ50,000กูเข้าเมืองปุ๊บไอ้เหี้ยก่อนวันสงกรานต์2-3 วันโอ้โหแม่งลังเหล้าแม่งกองโคตรสูงอะ แบบว่าไอ้เหี้ย
เออ
กูก็งงไอ้สัตว์
มันซื้อตุนไว้ก่อนไง
อ๋อตุนไว้ก่อนเอาไว้กินเองฮะ
เออ
เย็ดแม่โหสัตว์
เอ้ยแล้วก็มีอะไรวะเรื่องพวกอะไรนะอุบัติเหตุอ่ะ
อืม
ตำรวจแม่งโคตรเจ๋งที่จะแจกยัน <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่รู้แจกหรือ
เฮ้ยจริงปะวะ
เออ แจกยันกันตายครับหลวงพ่อวัดไหนไม่รู้
มึงเห็นพวกรถทัวร์แม่งชอบมีอุบัติเหตุใช่ปะ
อือฮึ
ไอ้เหี้ยที่เมืองนอกมันไม่มีอุบัติเหตุเพราะรถทัวร์แม่งต้องติด GPS ทุกคันเลยคือแม่งจะมีคนมอนิเตอร์รถทัวร์มึงว่ามึงขับเร็วเกิน speed หรือเปล่าในถนนเส้นนี้อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยถ้ามึงขับเร็ว
นี่เรื่องนี้ เออเรื่องนี้กูมีประเด็นกูอยากถามมึง มึงเคยขับรถแล้วมึงเห็นแบบพวกรถขนของรถสิบล้ออะไรเงี้ย
โอ้เคยดิวะ
ขายข้างหลัง
กูอยู่บ้านนอกอ่ะ
ใช่มันจะเขียนข้างหลังว่า อะไรนะถ้าพบบริการไม่สุภาพกรุณาโทรเบอร์เฮียอะไร มันเคยมีใครโทรไปบ้าง ขับรถเร็วอะไรเงี้ย
มึงโทรไปแม่งรับเองแล้วบอกมึงอยากกวนตีนไอ้สัตว์ นี่พูดถึงสงกรานต์แม่งแล้วมึงคิดดูดิพูดถึงจับนมอย่างเงี้ยที่กูบอกจับนมอ่ะไอ้พวกผู้หญิงที่ไปเล่นแบบบางคนแม่งก็ใส่แบบ ใส่บาร์สีดำแล้วใส่เสื้อสีขาวๆอย่างเงี้ยโอ้โหน้ำเปียกมันเป็นไงไอ้เหี้ยก็เห็นนมวะ
อยากโชว์ไงเช็คเรตติ้ง
เออเห็นว่าเช็คเรตติ้งคือมึงแบบแล้วถ้ากูไปจับงี้กูผิดเหรอวะ กูหมายถึงอะไอ้พวกที่จับอะไม่ใช่กูไปจับอะ
แต่มึงคิด
คือ เห็นแม่งยั่วยวนไงไอ้ผู้ชายอ้าวมึงอยากให้อ๋อมึงใส่อย่างนี้แสดงมึงอยากให้กูจับใช่ไหมกูก็จัดให้
มึงแค่คิด ว่าจะอยากให้ดูอย่างเดียว
โอ้โหไอ้สัส ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
อืม เอ้แต่พอโตขึ้นก็ไม่ค่อยอยากไปแล้วนะตอนเด็กๆนี่ไม่โคตรอยากไปตลอด
โอ้ตอนโตเขาก็ยังอยากไปกันอยู่เขายังอยากไปที่อะไรสีลมอะไรพวกเนี้ย
อ๋อแต่ ก็จะเป็นพวก แต่เหมือนพอบางคนก็คิดว่ามันวุ่นวายไงรถก็ติด ซื้อของใหม่ก็แพงอะไรเงี้ย นอนอยู่บ้านดู
แต่เขาอยากไปเล่นเขาก็ขึ้น BTS ไงปอไปลงศาลาแดงอะไรนั่นน่ะใช่ไหม
รายการ เด็กๆอันนั้นมันกรุงเทพไงครับ
อ๋อมึง
ต่างจังหวัดอย่างเชียงใหม่เงี้ยไอ้ถนนรอบคูเมืองเลย
ไอ้เหี้ยเขาคนเยอะมากไม่ใช่เหรอ
โอ้คนเยอะขับรถแบบ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ยังขับรถได้ป่ะน่าจะได้เหมือนเดิม
มันเป็น opportunity ในการขายของมึงไม่ค้าไง
เออเหี้ยกูโคตรอยากขายน้ำแข็งวันสงกรานต์เลยขาย
เฮ้ยแต่ว่ามึงต้องจ่ายให้ตำรวจนะเว้ยถ้ามึงจ่ายถ้ามึงขายอ่ะมึงรู้ป่ะ ตำรวจว่าขายไม่ได้น้องขายไม่ได้500ก่อน
อืม
<laughs> ขายไม่ได้ถ้ายังไม่จ่ายกูไอ้สัส เป็นประจำอ่ะ เนี่ยประเทศเราไม่เจริญสักทีเพราะว่าคนรักษากฎหมายแม่งเสือกไม่รักษากฎหมาย
พูดถึงตำรวจก็อะไรนะ
อย่าพูดถึงดีวะพูดถึงหลวดตำ
เดี๋ยวตำรวจจับอ่ะ
หลวดตำหลวดตำ
มาตามแถวบ้านกูแม่ง
เออ
จับมอไซค์ <laughs> จับแบบโคตรเหี้ย คือไปดักตรงที่แม่งแบบ
โอ้ กูก็เคยเจอแล้วทีนึงอ่ะ
ยังไงอ่ะ ซอยออกมาแบบคนบางทีคนแม่งจะไปซื้อ ก๋วยจั๊บปากซอยอ่ะแค่ปากซอย
เอองั้นแหละกูเคยเจอ
ยังไม่ได้หมุนใหญ่ไอ้เหี้ยแม่งดักอยู่หน้าปากซอยอันนั้นก็เกินไปกูว่า คือแบบบางคนเขาไม่ได้ใส่หมวกน็อกไงเพราะแม่งใกล้ๆอ่ะ นะ
เออ
แล้วแม่งก็เวอร์ไปอ่ะบางทีกูไม่
กูจะบอกว่ากูเคยเจอแบบครั้งหนึ่งเว้ย
แต่ถ้าจับ โอเคอ่ะ
คืออันนี้ แม่งเป็นประสบการณ์คือกูมีเพื่อนเป็นแบบว่า พ่อใหญ่อยู่ใช่ไหมมีแบบเป็นพ่อใหญ่อะมีนามสกุลดังนะฮะ ขับรถออกไป ไอ้เฮียอยู่ดีๆกระโดดออกมาจากพุ่มไม้ <laughs> เหมือนนินจานึกออกว่า ฮุบอยู่ดีแม่งออกมาไอ้เฮียแล้วบอกว่าหยุดหยุดหยุดโอ้ถ้ากูแบบถ้ากูขับเร็วกว่านั้นนิดนึงคือแม่งโดนชนอ่ะ
นี่อะไร ชนเลย
เออ ไหนดูใบขับขี่ดูใบขับขี่ปุ๊บเอาไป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 กูลืมไปว่ามึงเป็นลูกใครอะไรประมาณเนี้ยทั้งที่ โอ้ยสัตว์แม่ง โคตรหัวควยอ่ะกูบอกได้คำเดียว คือกูเข้าใจเลยนะไอ้คนที่โดนอ่ะว่ามันจะเป็นยังไงแล้วพอมันจับกูเสร็จแม่งก็เข้าไปในหมบหลบอยู่ในหลังอยู่หลบอยู่ในหลังพุ่มไม้อ่ะคือมึงขับมามึงไม่มีทางเห็นอ่ะ คือโอ้โหแบบไอ้เหี้ยแม่ง เห็นแล้วแบบเคืองอ่ะ มีอะไรจะกล่าวปิดท้ายคลิปวันสงกรานต์เปล่า
อ๋อก่อนปิดท้ายคลิปนี้นะครับผมมีคำหนึ่งที่อยากจะ นำเสนอต่อทุกคนฮะ เวลา ยังไงอะเวลาคุณเล่นเกมหรืออะไรแบบคุณเจอคนเก่งๆอะไรอย่างเงี้ย เก่งแบบสัสๆเงี้ยปกติเราจะพูดชมคนนั้นว่าไงไอ้เหี้ยแม่งโคตรเก่งแม่งเวอร์มาก เก่งสัสๆอาจจะไม่มีคำที่แบบมันโดนอ่ะ กูเลยจะมาเสนอคำนี้
คำเหี้ยอะไร อ๋อ
หัวหน้าหอต้าหลี่ บางคนอาจจะงงว่าหัวหน้าหอต้าหลี่คืออะไรครับ ผมจะไม่บอกครับแต่ว่าผมขอโฆษณาหนังนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูบอกหัวหน้าหอตาหลีเดี๋ยวกูแปะลิงก์ไว้ให้ในเฟซในนี้เลยในคลิปเลย
ให้ไปดู เองว่าหัวหน้าหอต้าหลี่คืออะไรมันเป็นหนังเรื่องหนึ่งฮะเดี๋ยวก็ไปดูในลิงก์ที่เราได้แปะแล้วกันนะก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แต่ว่าเดี๋ยวนะจะแจกของก่อน ก่อนจากกันแจกของก่อน คลิปที่แล้ว3ชิ้นใช่ไหม คลิปนี้เอากี่ชิ้นดี3เหมือนกันไหม เดี๋ยวนะดูก่อนต้องมีของพอ อ๋อพอ3ชิ้นเหมือนกัน ให้คอมเมนต์ว่า
เออ
วันสงกรานต์ผมจะ มีไหม
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่จับนม
ผมจะจุดๆก็เหมือนเดิมใครเขียนมาดี2คนเอาไปเลยแล้วก็แรนดอม1คน ส่วนของจะเป็นอะไรก็ดูใน description เหมือนเดิมครับ
ไป กล่าวสุดท้าย
โอเคนะบ๊ายบาย